พกคู่ใจไปด้วย ผมก็เลยเหน็บปืนคู่ใจไปปึ๊บ
ครับ อืม
เหน็บเข้าไป แล้วก็ไปน้องไปเดี๋ยวไปคุยให้
วันนั้นที่ วันนั้นที่พกไปเป็นปืนปืนอะไรครับ
อ่าปืนสามแปดลูกโม่สมิธ
อืมอืมอืม
หกนัด
ครับ
ใส่ลูกไปเต็มโม่เลยมันวิ่งออกมาสองฝั่งเลย สองฝั่งเราไม่เห็นแล้วทั้งอีดาบทั้ง เราก็ไม่รู้มีอะไรมากแต่เห็นว่าเงาดำๆเห็นไม้เห็นเหล็กอะไรเต็มไปหมดแต่รู้มีอีดาบแน่นอนผมก็ฟักปืนออกมา
อืม
ผมยิงไปก่อนหนึ่งนัดปั้ง ยิงโดยที่ไม่ไม่ได้มองว่าจะถูกคนหรือเปล่าผมไม่ได้ไม่มีเจตนาที่จะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมกบลาดกระบังนะครับก็อยู่กับผมนะครับกับรายการอดีตนชอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับอ่าเพิ่งพ้นตัวจากเรือนจำมานะครับเพียงแค่หนึ่งเดือนนะครับผมมีเรื่องราวชีวิตมากมายนะครับที่จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังกันมีทั้งเรื่องดีๆเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆนะครับก็เดี๋ยวใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาคนนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ยอดบ้าลาดพร้าวครับ
ขอแค่เพียงโอกาสให้กัน แค่เพียงโอกาสให้ฉัน โอ้ ให้ฉันได้เริ่มชีวิตใหม่ เพราะฉันพร้อมจะกลับไปแก้ไข อดีตที่มันเลวร้าย หากวันนี้มันยังไม่สายไป ช่วยให้อภัยได้ไหมให้ฉันได้กลับตัว
อ่าพี่ยอดบ้าลาดพร้าวนะครับ
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้เราอยู่กันที่รัชดา
ใช่
<laughs> ก็พอดีได้สถานที่ในการถ่ายทำอยู่ที่รัชดานะครับก็วันนี้ก็มาหาพี่ยอดเนื่องจากพี่ยอดนะครับเป็นแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับ
ของอดีตนช
ครับ
เพิ่งพ้นจากเรือนจำมา
ครับได้ครับ
ความเป็นมาหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
อ่าว่าเรื่องราวของพี่ยอดเนี่ยมันเป็นยังไงครับผมแน่นอนอยู่แล้วว่าอดีตนชเนี่ยต้องเคยผ่านเรือนจำ
เคยผ่านเคยผ่านเรือนจำมา
อืม
ก็หลายเรือนจำแล้วครับ
เดี๋ยวให้พี่ยอด
ก็
เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยแล้วกันว่าความเป็นมาของเราเนี่ย
ครับ แต่
ก่อนที่เราจะเข้าเรือนจำนะ
ครับ
อ่ะมันมีความเป็นมายังไงครับ
คือมันเป็นจุดเริ่มต้นตอนสมัยเมื่อตอนผมวัยรุ่นประมาณสักสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอายุประมาณนี้ครับก็ ล่วงเลยมาก็ประมาณยี่สิบปีแล้วครับ
อืมช่วงชีวิตวัยเด็กเลยว่างั้น
ช่วงชีวิตคึกคะนองเลย
อืมอืมก็เป็นช่วงในยุคของวัยรุ่นทั่วไป
ใช่
อย่างตอนเนี้ย
หัวเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวต่อ
อ่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
อ่า คือมันมีมันมีแรงจูงใจที่แบบว่า ผมอะ ต้องทำให้ผมว่าเข้ามาในวงการ ของวังวน
วังวนของ ยาเสพติดอ่า
ยาเสพติด ใช่ครับยาเสพติดแต่ตอนนี้ผมเลิกหมดแล้วนะครับ
อ่าอ่าอืม อ่าก็คืออ่า
อ่า
เอฟ ซี เขาเข้าใจอยู่ครับคำก็คืออยู่ในรายการอดีตนชก็คือเป็นเรื่องเล่าของคนมีอดีต
ครับ ใช่ ครับ
อ่า
คือ สาเหตุอ่ะ
อืม
อันดับแรกเลยที่ ที่เข้าไปพัวพันกับยาเสพติดก็คือว่าหนึ่ง
อืม
เพื่อน
เพื่อน
สอง อยากลอง สาม เราจะคิดว่าเราอ่ะอยากจะเอาชนะใจเพื่อนอยากจะเป็นผู้นำของเพื่อน
อยากเท่คือว่าอยากเท่
อยากเท่ อยากเท่
อืมอยากจะโชว์เหนือคือเรียกว่าเหนือเหนืออ่า
ถูกต้องอยากจะโชว์เหนือว่าเราเนี่ยเก่งกล้าเกินกว่าใคร แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปน่ะอ่าผมว่ารับกรรมไว้หมดแล้วนะครับ
อ่า
แล้วผมจะเล่าให้ฟัง
อ่าเล่าเลยครับเอาเริ่มต้นเริ่มแรกเลยเพราะเราเล่าสามารถเล่าได้มันเป็นเรื่องที่เราผ่านผ่านจุดนั้นมาแล้ว
เริ่ม ผ่านมาแล้วผมรับเกมรับเวรรับกรรมหมดแล้ว
อืม
คือ ผมก็ หนีออกจากบ้าน
อืม
อ่าไปอยู่กับ เพื่อน
ครับ
อ่าไปอยู่กับเพื่อนก็รวมกลุ่มกันตอนเย็นออกมาก็เออคือเย็นออกไปก็แทงสนุก
ครับ อืม
อ่าดีดกีตาร์ร้องเพลงตอนแรกก็ สูบกัญชา
อืม
พอสูบกัญชาสูบไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มพัฒนาไปเริ่ม
บุหรี่ก่อนไหมพี่
บุหรี่ก่อนบุหรี่ก่อน
เพราะบุหรี่นี่จะเป็น
บุหรี่ก่อน
จะเป็นจุดเริ่มต้นของวัยช่วงวัยรุ่นอยู่แล้ว
ใช่
อ่าบุหรี่จะมาก่อน
พอเราสูบบุหรี่ก่อนปุ๊บ
อืม
ไปแล้ว
ครับ
พอเห็นเมื่อลองเอ้ยอะไรกันนะ
อืม
สูบกัญชา เราก็อยากจะลอง
ครับ
อ่ะก็ลอง
อืม
พอเสร็จปุ๊บ ดูดไปสักพักนึงมันเบื่อแล้ว ก็ มันมียาม้า
อืมอืม
ยาบ้า
ครับ
เราก็ลองสูบดูลองสูบดูแต่ทีเนี้ยว่า เราก็ไม่มีเงินอะนะ
อืมอืม
เพื่อนก็เอาเงินอะ มาเลี้ยงเราทุกวัน ทุกวันทุกวันทุกวัน
ก็คือพูดง่ายๆภาษาวัยรุ่นอาศัยเพื่อนดูด
อ่าใช่
อ่า
คือ มันเลี้ยงเราทุกวันทุกวันจนเราเนี่ย
ครับ
มีความเกรงใจอ่ะเฮ้ย ยามาก็ให้สูบ
อืม
เงินก็มาให้เราใช้
อ่า
แล้วเพื่อนผมพกตังค์มันฟ่อนเลย
อ่า
พกตังค์มาทีเนี่ยเป็นปึ้งอย่างนี้เลยแบงค์พันแบงค์ห้าร้อย พักมาพักมาเอายอดเพื่อนเอาติดตัวก็ห้าร้อยใช้ปุ๊บเดี๋ยวไปเที่ยวกับผม
อืม
ไปเที่ยวด้วยกัน ผมก็นึกสงสัยอยู่แล้วว่าด้วยความที่เราเกรงใจอ่ะ
ครับ
เพื่อนเอาตังค์มาจากไหนเราใช้เยอะแยะวะเราก็มีความเกรงใจเพื่อนอ่ะ
อืม
เราก็เพื่อน ผมเกรงใจเพื่อนจริงๆนะ
อืม
ผมผมผมอยากจะ อยากจะช่วยเพื่อนอ่ะด้วยความที่เกรงใจอ่ะ เราก็ บอกว่าเพื่อน เพื่อนไม่เอาเงินมาจากไหนผมพูดตรงๆเลยผมอยากมีเงินผมอยากช่วยเพื่อนมั่ง
ก็คืออยากจะรู้
อยากจะรู้
ว่าเงินเนี่ยมันเยอะที่เพื่อนแบบมาแบ่งให้เราใช้เนี่ยนะ
ใช่คือว่า ทุกวัน
อ่าครับผม
วันละห้าร้อยวันละพันวันละห้าร้อยวันละพันยามาก็ซื้อให้สูบ
อ่าไหนจะเลี้ยงยาเราอีก
ไหนจะเลี้ยงยาไหนจะพาเที่ยวกลางคืนอีก
อ่า ก็คือเริ่มเริ่มสงสัย
ผมก็ เริ่มสงสัย
อ่าตอนนั้นพี่ถามเพื่อนเลยไหมครับ
ถาม
อ่าถามเพื่อนตอบว่า
มันไม่บอกผมบอกเออสูบไปเถอะ
อ่าอ่า
สูบยาวมีให้สูบก็สูบเถอะ มีตังค์ให้ใช้ก็ตังค์ให้ใช้ไปเถอะ
ครับ
ผมเซาซีอยู่อย่างเงี้ย
อืม
จนประมาณเกือบเดือนอ่ะ ผมบอกเพื่อนผมถ้าเพื่อนให้ผมมาอีกแล้วนะถ้าเพื่อนให้เงินผมไม่อีกผมจะไม่รับแล้ว ผมจะไม่รับของเพื่อนแล้ว ก็เลยบอกว่า งั้นเอาที่สบายใจอ่ะ เพื่อนผมก็ไม่เคยบอกใคร บอกผม
อืม สรุปแล้วเพื่อนบอกว่า
ผมไปขึ้นบ้านเขามานะ
ไปขึ้นบ้านนี่ก็คือ
คือ ไปขโมยของ
ขึ้นปล้นบ้านเขา
ถูกต้องครับ
อ่าครับผม
ขึ้นขึ้นไปไปขโมยของเขาที่บ้าน
อืมอืมอืม
แล้วก็ ก็ได้เงินมาเลยแหละ
ครับ
ก็เอามาเลี้ยงพวกผมเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอามาเปย์เพื่อน
ใช่
ครับ
ผมก็ เซาซีอ่ะ คือว่าถ้าเพื่อนเซาซีคำเดิมอ่ะถ้าเพื่อนนะให้ผมผมจะไม่เอาแล้ว
ครับ
ผมขอเพื่อนไปด้วยได้ไหม
อืม
ผมอยากมีเงิน
ก็คือเราเริ่ม
ผมไม่อยากผมไม่อยากพึ่งพ่อแม่ที่บ้านไม่อยากอะไรทั้งนั้น
เกรงใจเพื่อนแล้วว่างั้น
ถูกต้องครับ
ครับก็เลยไปกับเพื่อนเลยทีนี้ เพื่อนให้ไปไหมครับตอนแรก
ก็ ตอนแรกก็ยังไม่ให้ไป
อืม
ก็คือว่า เอาให้พร้อมก่อนค่อยไป แต่ผมมารอไม่ไหว ผมบอกว่าเป็นไงก็เป็นการเพราะว่าตอนเด็กไม่มีมันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเพราะผมว่า ไม่ไม่ได้พึ่งพาใครอ่ะ
อืมอืม
ผมหาเงินด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
ก็คือดูแลตัวเองตั้งแต่เด็ก
ดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
เพื่อนก็เลย เดี๋ยวกูบอกมึงแล้วกัน ก็ไปขึ้นบ้านกัน เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวแปดโมงเช้าพรุ่งนี้ เจอเลย
ครับ
อ่ามาเจอกันที่นัดสถานที่ก็ไปเจอที่บ้านที่กวนที่เราเคยสูบยาเคยอะไรเงี้ย
อ่ะไปรวมตัวกัน
อ่ะ รวมตัวกันปึ๊บเสร็จ ก็สูบยา
ครับ
พอสูบยาเสร็จแต่ผมบอกไว้ก่อนนะสูบยาเป็นสิ่งไม่ดีนะ
อืมอืม
อ่าผมบอกผมบอกเยาวชนไว้ก่อนมันไม่ดีพอยุคนั้นพอสอนนั้นมัน
อืม
มันเยอะอ่ะ มันเยอะแล้วผมก็สูบ ก็คือ ไปกับเพื่อน
ครับ
อ่าไปกับเพื่อนเพื่อนก็บอกวิธีการหมดเลย
อืม
คือ ถ้าพูดพูดพูดเป็นภาษาแบบว่านี่ชาวบ้านคือว่ามึงเดินตามกูเลยนะ
อ่า
ทุกก้าว
คือเพื่อนเราเนี่ยเซียนแล้วแต่เราเนี่ยค่อนข้างที่ยังไม่เคย
ใช่ผมครั้งแรก
อ่ะ ครับ
ครั้งแรกมันก็อาจจะตื่นเต้นหน่อยๆตื่นเต้นจริงๆ
อ่าอ่า
ตื่นเต้นมากหัวใจเต้นตุบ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 เลย
ครับ
แต่ก็ตามไปกับเพื่อน
อ่ะ
ก้าวก้าวชนก้าวเลยอ่าผมก็ ไปขึ้นบ้านอยู่หลังหนึ่ง หลังหนึ่งแต่ผมไม่ขอเอ่ยเอ่ยที่แล้วกันแต่ว่า
ครับผม อ่าครับครับ
ผมรับผมรับกรรมมาเรียบร้อยแล้ว
มันอืมก็คือมันเป็นเรื่องราวในอดีตไม่เป็นไรครับผม
ใช่เป็นเรื่องราวในอดีตนะยี่สิบปียี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว
อืม
ผมก็ไป ไปก็ เพื่อนก็พาไปขึ้นผมก็เดินตามตามไปไปกับเพื่อนอ่ะอ่า
อ่าตามหลังเขาอืม
อ่าบอกวิธีการเลยไหมบอกวิธีการได้ไหม
ได้ครับ ได้ได้ได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคงยังไม่มีแล้วล่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ก็ให้ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังก็ใช้วิจารณญาณ
ครับแต่ แต่มันมันไม่ได้เป็นสิ่งดีนะเพราะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเวรกรรมอ่ะที่ผมรับกรรมตอนเนี้ย
ในการรับชม
มันเป็นยังไง
อืม
ก็คือผมก็ไปตามเพื่อน
ครับ
อ่ามันเป็น ทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์หนึ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม
ทาวน์เฮาส์ประมาณ หกคูหามั้งเจ็ดคูหา
อืม
ผมก็ไม่เป็นผมก็ไปตามเพื่อนแหละก็ไปตามเพื่อนก็ มันเป็นทาวน์เฮาส์ร้างอยู่ เพื่อนก็นำไปผมก็ขึ้นไป ขึ้นไปผมก็ปีนปีนตามเพื่อนไปไป คอนโดร้างขึ้นไปชั้นบนสุดเลย
อืมอืม ครับ
เราเห็นบ้านที่มันล็อก ก็คือว่าเปิดฝ้าเปิดอะไรขึ้นไป ตามเพื่อนไปอ่าปุ๊บเพื่อนก็พาเดินเดินไปบนหลังคาแล้วก็เปิดหลังคาลงมา
อืม
แล้วก็ลงไปในตัวบ้าน
อืม
ผมก็ตามเพื่อนลงไป
หย่อนตัวแบบทหารนาวิกโยธินเลยป่ะ
เปิดฝ้าลงไปหย่อนตัวเลย
หย่อนตัวดิ่งแบบ
ดิ่งไปเลย
อ่าครับผม
หัวใจนี่เต้นแบบตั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 บเลยอ่ะคือ
อ่าอ่าอ่า ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกก็คือว่าเกมแน่นอน
ครับ
ก็คือมีอยู่สองอย่าง ไม่โดนจับก็ได้กลับบ้าน
อืม
ถ้าได้กลับบ้านก็อย่างอย่างกับราชา
อ่า
พอเข้าไปในตัวบ้านเสร็จปึ้ม ก็ไปรื้อของมีค่าเขา อะไรเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเสร็จ ได้ของมีค่าอะไรเสร็จก็ ออกมาที่เดิม
ครับ
ออกมาทางเดิมก็ได้ทรัพย์สินมูลค่าอะไรนั้นก็มันก็ไม่มีอะไรมากมีผู้พักเครื่องพวกอะไรก็แต่เอามาขายก็ได้ได้หลายหลายตังค์อยู่นะ
อืม
อ่าได้ก็
ตอนนั้นได้ได้ถ้าตีเป็นราคาเงินได้ประมาณเท่าไหร่ครับผม
เป็นแสน
เป็นแสนเลยเหรอ
เป็นแสน
แล้วสรุปแล้วรอบนั้นเราเอาเงินเอาเอาเอาไปขายไปแลกเป็นเงินไหม
ก็ไอไอตรงนี้ก็คือว่าเพื่อนไปจัดการหมดทุกอย่าง
อ๋อก็คือเพื่อน
คือจัดการเนี่ยก็แบ่งสมบัติกันแบ่งแบ่งอะไรก็จัดการนะพระเพออะไรก็เอามา
อ่าอ่า
ก็ไปขายที่ตลาดมืด
ครับ
ตลาดมืดก็มีคนรับซื้ออะไรเงี้ย
อืมอืม
พระเครื่องพระอะไร ก็ได้ได้อยู่ แสนว่าเป็นใช้เงินเป็นเดือนอ่ะกว่าจะหมดอ่ะ
อืมอืม อืม
ก็นั่นแหละ
ใช้ทำอะไรครับเสพอย่างเดียว
เสพยาเที่ยวกลางคืนเลี้ยงเพื่อน
อ่ะ
มั่งอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ใช่ เงินพวกนี้ได้มาง่ายเงินร้อน
เงินร้อนครับ
ครับ
แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะผมบอกเยาวชนไว้ก่อน
ครับ
การลักขโมยเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดี
อืม
คือมันเป็นเวรกรรมด้วยมันเป็นเวรกรรมด้วยเพราะว่า ทุกวันเนี้ย อ่าเหมือนกับผมอะพากของรักเขามาของรักของเจ้าของอะ
อืม
แล้วทุกวันนี้ผมก็รับกรรมของผมเนี่ย ผมก็โดนพากของรักของผมไป
อืม
ไม่ได้อยู่กับของรักที่ ที่ผมรักอ่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไอ้เรื่องของรักเนี่ยเก็บไว้ก่อน
อ่าได้ได้อันนี้เป็นเป็น
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เอฟ ซี ลุ้นเอาเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนอ่ะสรุปแล้วตอนนั้นก็คือได้เงินก้อนหนึ่งมาแล้ว
เป็น ครับ
เป็นแสนด้วย
ครับ
เอามาเสพยาเล่นยากับกลุ่มเพื่อนๆที่ไปด้วยกัน
ใช่ใช่
อ่ะแล้วเป็นยังไงต่อครับผม
เป็นยังไงก่อนก็ พอ ผ่านไปสักพักหนึ่งผมก็ โดนตำรวจจับไง
อืมอืมแน่นอนอยู่แล้ว
โดนตำรวจจับตำรวจว่าสืบทราบ
รอบที่เท่าไหร่ที่ที่โดนเนะครับ
อันนั้นคือรอบปี สี่สี่สี่สามสี่สี่นะครับจำไม่ผิด สี่สามสี่สี่ที่ไปติดที่มีนบุรี
อืมครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกครั้งแรกผมผมเข้าที่ปีสี่สองเข้าบำบัดพิเศษกรุงเทพเข้าคดียา
อืม ครับ
ครอบครองม้าหนึ่งเม็ด
อืม
คนอื่นเขาตัดปล่อยหมดของผมตัดติดแล้วงั้นปีหนึ่ง
อ๋อน้ำน้ำหนักมันดีเลย
คือไม่เขาเอาเอาสารเด็กอะเอาสารเด็กอะ เอาสารเด็กอะบ้านบ้านกรุณากับบ้านเมตตามาบวก
อืมอืม
ประกอบให้ผมติด ผมก็เลยติด
อ๋อพี่พี่ยอดนี่ติดบ้านกรุณาบ้าน
เมตตาผมก็ติดกรุณาผมก็ติด
อ๋อ เอางั้นเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเลยดีกว่า
ก็เข้าเข้าบ้านเมตตาผมก็เข้าไปครั้งแรกเลยเข้าบ้านเมตตาไปครั้งแรกปุ๊บแม่แม่ไปหาเนี่ยน้ำตาคลอเลยนะ
ครับ
เสียใจอ่ะ
อืม
สงสารลูกก็สงสารแต่เขาก็ไม่มีเงินประกันไม่มีอะไรเราก็รับสภาพ
ครับ
เพราะเราเลือกเอง
อืม
ก็ไม่ร้องขอไม่อะไรทั้งนั้น คือ รับสภาพ ก็เข้าไปโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยบ้านเมตตาอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเข้า ไม่เคยมันมันมันสังคมมัน มันผิดจากข้างนอกที่เราอยู่อ่ะ
อืมสังคมมันจะเป็นสังคมอีกอย่างหนึ่ง
ข้าง ข้างนอกเราอิสระ
ครับ
อยู่อะไรอิสระหมดแต่ข้างในเนี่ยมีกฎระเบียบหมดทุกอย่าง
อืม
มีกฎระเบียบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำ
ครับ
การอาบน้ำการกินข้าวการนอน ทุกอย่างมีกฎระเบียบหมดเราแหกกฎไม่ได้มีขายใหญ่อยู่
อืม มีขาใหญ่แน่นอนอยู่แล้วครับ
มีแต่ผมเข้าไปครั้งแรกผมไม่ใช่ขายใหญ่
โดนโดนรับน้องไหม
คือคือก็ไม่โดนมีเพื่อนอยู่แต่ว่ามีผู้บอกว่าเอ้ย
อ๋อพอดี
เพื่อนเรา
ครับ
ก็คือ แต่เราเห็นคนอื่นเขาโดนอ่ะ
อืม
เราก็ไม่โดน เราก็ได้แต่นั่งมองว่าโอ้โหแม่งโหดร้ายเหลือเกินเว้ย โหดร้ายมาก
อืม
สำหรับคนที่ครั้งแรกเข้าไปติด
ครับ
ได้ยินชื่อประกาศชื่อเรียกเราเยี่ยมญาติแม่เรามาปึ้งบอก เออเดี๋ยวครั้งนี้จะช่วย
อืม
ทั้งๆที่ผมหนีออกจากบ้านมานะ
อืม
อ่าครั้งนี้จะช่วย ให้ได้ปล่อย เขาก็มาเซ็นประกันอะไรให้ผมมาปล่อย อ่ารอบแรกผมก็ปล่อย
ครับ
ปล่อยมาจากบ้านเมตตาเสร็จ เข้าไป ผ่านอยู่นอกมาสามสี่เดือน
อืม
ผมโดนจับอีกเหมือนเดิมไม่เลิก
ครับ
ไม่เลิกสูบยาไม่เลิกอะไรก็โดนจับทีนี้ไปบ้านกรุณา
อืม
เมตตารับไม่ได้แล้วไป ก็ไม่ใช่ขายใหญ่ไปก็ ธรรมดาไปโนเนมอ่ะ
ก็คือเป็น โนเนมก็คือเรายังไม่มีชื่อเสียงอ่ะมัน
ยังไม่มียังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่มีอะไรทั้งนั้นก็คือว่าเข้าไปอยู่ตามกฎตามระเบียบเขาอะ
ใช่ รอบยังน้อยอยู่
รอบยังน้อยรอบยังน้อยก็คืออยู่ตามกฎตามระเบียบเขาก็อาจจะมีโดนกลั่นแกล้งบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่เราก็ ปล่อยผ่านเราก็คิดว่าเดี๋ยวกูก็ออกแล้ว
อืม
ปล่อย ไม่อะไรทั้งนั้น
ครับ
อืม ผมอยู่ก็ประมาณสี่เดือน
อืม
ก็ได้ปล่อย
ครับ
พอปล่อยออกมาก็ ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ซ้ำๆเดิม
ซ้ำซ้ำๆเดิมๆอันเนี้ยเขาเรียกว่าวังวนอ่ะ
ๆอ่า
ออกมาปุ๊บก็ จับฟอยล์ก่อนเลย
อืม
ไม่ได้ไปสนใจการทำงานการอะไรนี่จะจับฟอยล์สูบม้าสูบยาอะไรเงี้ย
อืม
คิดไม่ได้ คิดไม่ได้
ก็เป็นเป็นชีวิตวัยเด็ก
อ่าคิดไม่ได้มันวัยคึกคะนองอ่ะ
ชีวิตวัยเด็กก็คือ ใช่วัยคึกคะนองช่วงเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อเลยช่วงนี้
ใช่คิดไม่ได้
อืม
ก็หันมาสูบยาอีกก็เหมือนเดิมแล้วก็ที่ผมเล่าฟังก็ มาเจอเพื่อน
ครับ
เนี่ยแหละ
อืม
ก็ ทำการแบบว่า หาเงินอ่ะ
ก็ก็คือไปหาขึ้นบ้านเขาอีก
โดยที่ ก็ในแหละขึ้นบ้านในหลังนี้แหละโดยที่เราไม่คิดจะทำงานสุจริตอ่ะ
อ่าครับผม
คือตอนนั้นในความคิดอ่ะทำงานสุจริตแล้วมันไม่เท่
อืมอืม
มันไม่เท่ต้องแบบ
มันไม่โหด
มันแบบว่ามันไม่ไม่โหดสาวๆไม่กรี๊ดอ่ะ ประมาณนี้หรือเปล่านะผมไม่รู้นะ
<laughs> ครับ
อ่าแต่แต่มันใจผมคิดว่ามันเราไม่คิดทำงาน
อืมอืม
ไม่คิดว่าจะทำงานสุจริต
อืม
งานสุจริตมีก็มีแต่ไม่ทำ คือดื้อ หัวรั้นอ่ะดื้อ
ก็คือพี่ยอดนี่อยู่เข้าเข้าเข้าศาลเด็กกี่รอบครับ
เนี่ยสองรอบอย่างละรอบ
สองรอบ
เมตตารอบหนึ่งกรุณารอบหนึ่ง แต่ผมติดไม่นาน ติดแค่สามเดือนสี่เดือนอย่างเงี้ยแล้วผมก็ปล่อย
อืม ก็คือชีวิตวัยรุ่นของพี่ยอดเนี่ยนะก็คือใช้วังวนเดิมๆอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า ใช่
อ่าวงวนเวียนอยู่กับยาเสพติด
ใช่
อืมหลังจากที่อยู่ในศาลเด็กมาแล้ว
ใช่ครับ
สองรอบสามรอบอะไรก็ว่าไปอ่ะก็ยังอยู่ในวังวนเดิมๆชีวิตวัยรุ่นแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ครับ ใช่
ยังไงต้องมีเรื่องมีปัญหาแน่นอนพี่ยอดมีกับเขาบ้างไหม
มี มี
อ่ะลองเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าผมไม่มีเรื่องเขาตอนไหนหรือว่าหน้าตาผมมันกวนส้นตีนก็ไม่รู้
อืมอืม อ่ะอ่ะ
ก็คือ ส่วนมากจะโดนหาเรื่องแบบว่าโดนคนเรามันคอมเมนต์กันอยู่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วไม่เคยคุยกันอย่างเงี้ย
อืม
อ่า ทั้งทั้งที่เราไม่เคยมีมีเรื่องนะ อย่างเดินมาสามคน วันนั้นนะจังหวะผมไปรับหญิงอยู่
อืม
ไปรับไปรับผู้หญิงอยู่
ครับ
อ่ารอผู้หญิงมา มันก็มีวัยรุ่นเดินมาสามคน
อืม
เด็กแถวบ้านมันนี่แหละอยู่ลาดพร้าว
อืม
ก็คือผู้ใหญ่ขอไฟต่อบุหรี่หน่อย ผมก็บอก
เขามาเขามาขอเราหรือเราไปขอเขา
เขาไปขอเรา
อ๋อเขามาขอเรา
เดินกันมาสามคน
ครับครับ
ได้ครับหยิบไฟให้ปุ๊บพอหยิบไฟส่งให้แม่งใส่อยู่เลย บัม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 
สามคนใส่เราคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่
อืมอืม
ใส่เราคนเดียวเลยปุ้มปุ้มเราก็ได้แค่สวนสวนสองทีแค่นั้นแหละสวนสองที เราก็วิ่ง
อืม
วิ่งเข้าไปในซอยตั้งหลัก พอเราเราตั้งหลักได้แล้วเราเราออกมาก็ ไม่เจอใครแล้วไปหมดแล้ว
อ่ะโดนฟรีอีกรอบนี้
ก็ได้ได้สวนแค่หมัดสองหมัดอะสามหมัดอะ
<laughs> อ่ะอ่ะครับผม
แต่เราก็โดน
อ่ะ
เราก็ไปเหมือนกับตอนวัยรุ่นนะเราก็ตามเรื่องตามไปต่างคนมันก็ต่างหลบต่างอะไรไปเงี้ยต่างหลบต่างไม่เจอ
อืมอืม
คือ ตอนนี้ก็ตายไปแล้ว
อืมอืม
ตายไปตายไปแล้วสองคนอ่ะ
เขาตายไปแล้ว
เขาตายไปแล้วแต่ผมยังไม่ตาย
อ้าวยังยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่เขาตายไปแล้วคืออายุสั้นแต่ผมยังไม่ตาย
อืม อืม
ผมว่าไม่ได้คิดติดใจอะไรนะ
อืม
ก็คือว่ามันมันเวลามันผ่านนานไปแล้วอ่ะ
มันเป็นชีวิตวัยเด็ก
ใช่
มันต้องปล่อยวางแล้ว
มัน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 ต้องมันต้องมีโดนทุกคนที่จะจะเดินวงการนี้นะ
อืม
เราจะได้เขาอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
มันต้องมีแผลโดนบ้าง
มันต้องมีถึงจะเล่าได้ว่าเราผ่านไปแล้วอะ
แล้วก็มีไหมแผลบูแผลอะไรแบบเนี้ยมันมันอ่ะ
แต่บู๊ก็มีมันมันนะแต่ว่าแต่ว่าผมอยู่ข้างนอกผมรู้จักคนเยอะ
ครับ
คนน้องๆรู้จักคนเยอะเราก็รู้จักคนเราไปเที่ยว หลายที่อ่ะเราก็รู้จัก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 
อืมอืม
วันนั้น <coughs> น้องมาตามผม
ครับ
ผมแทงสนุกอยู่
อืม
บอกพี่ผมมีเรื่อง
อืม
พี่ไปช่วยผมหน่อย บอกแล้วพี่จะช่วยอะไรได้บอกพี่น่าจะรู้จัก พี่ไปคุยไปเคลียร์ให้ผมหน่อยได้ไหม
ครับ
ด้วยความที่เป็นห่วงน้องอะนะ
อืมอืม
ผมก็ เอาไม้เอาไม้คิวอะเลิกเล่นสนุกเลยเอาไม้คิวไปเก็บที่บ้าน เสร็จแล้วก็ มันมีเซนส์อะ ว่า เผื่อมีอะไรไม่ดีเว้ย
อืมอืม
พกคู่ใจไปดีกว่าผมก็เลยเหน็บปืนคู่ใจไปปึ๊บ
ครับ อืม
เหน็บเข้าไป แล้วก็ไปน้องไปเดี๋ยวไปคุยให้
วันนั้นที่ วันนั้นที่พกไปเป็นปืนปืนอะไรครับ
อ่าปืนสามแปดลูกโม่สมิธ
อืมอืมอืม
หกนัด
ครับ
ใส่ลูกไปเต็มโม่เลย
อืมเต็มแม็กไปเลย
ใส่เต็มเต็มโม่เลย
อืม
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วผมก็ขับรถไปไปกับน้องสามคัน
ครับ
น้องขับนำหน้าคันหนึ่งผมคันกลางแล้ว แล้วน้องอีกคนนะคันหลัง ขับไปพอเลี้ยงเลี้ยวโค้งปั๊บ เลี้ยวโค้งเสร็จ ผมอะใจผมอะผมคิดว่าเขายังอยู่บนรถกระบะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปคุย ไปคุยว่าเคลียร์แบบว่ามีเรื่องอะไรกันเงี้ยเดี๋ยวขอแบบว่ามีเรื่องมีปัญหาอะไรคุยกันได้ไหมอะไรเงี้ย แต่เหตุการณ์ที่จริงๆไปมันไม่ใช่
อืม
ผมก็มองขี่ขี่ไปเนี่ยผมก็มองซ้ายมองขวาไม่เห็นมีรถเลย ที่ไหนได้ คือเขาลงจากรถกระบะหมดแล้ว
อืม
คือซุ่มอยู่ซุ่มอยู่ขออยู่สองฝั่งถนนแล้ว
อืม
คือว่ารอเลยอะ
รอเรามาเนี่ย
รอเรามาเลยอะ
ครับ
ถ้าเรามาปุ๊บมันก็วิ่งเข้ามาใส่แน่นอน
อืมอืม
จริงๆพอผมเลี้ยวขับมาช้าๆปุ๊บมันวิ่งออกมาสองฝั่งเลย สองฝั่งเราไม่เห็นแล้วทั้งอีดาบทั้ง เราก็ไม่รู้มีอะไรมากแต่เห็นว่าเงาดำๆเห็นไม้เห็นเหล็กอะไรเต็มไปหมดแต่รู้มีอีดาบแน่นอน
อืมอืม
เงื้อฟันเลย
ครับ
ผมก็ ผู้หญิงซ้อนท้ายผมมาด้วยไง
ครับผม
ผมก็เลยบอกว่าทิ้งรถนะ
อืม
ผมก็ทิ้งรถทิ้งรถเสร็จรถก็ปล่อยถลายเสร็จผมก็ฟักปืนออกมา
อืม
ผมยิงไปก่อนหนึ่งนัดปั้ง ยิงโดยที่ไม่ไม่ได้มองว่าจะถูกคนหรือเปล่าผมไม่ได้ไม่มีเจตนาที่จะไป
อืม
ยิงคนอ่ะยิงแค่ป้องกันตัว
คือว่า เหมือนว่ายิงขู่ยิงขู่
ยิงขู่
อ่าอ่าครับผม
เสร็จ เขาก็ใจถึงนะ
อืมอืม
นึกว่าผมมีโบ๊ะป่ะหรือว่าไงอ่ะวิ่งเข้ามาอีกสองคนผมก็ทีนี้ผมก็จับสองมือเลยผมยิงปั้ง ยิงไปเสร็จ มันก็ถอย ถอยปุ๊บตัวเลขผมขึ้นในหัวแล้วไอ้เหี้ยกูกี่ปีวะเนี่ย
อืมอืม รู้แล้วว่าเผื่อถ้าเกิดเขาตายเขาอะไรขึ้นมาใช่ไหม
กี่ปีวะเนี่ย
ครับ
ผมวิ่งเข้ามาในซอยเลย
อืมอืม
วิ่งโดยที่แบบว่าผมก็หันไปมองผู้หญิงนะ หันไปมองผู้หญิงว่าเป็นไงแต่ผู้เห็นผู้หญิงอ่ะยืนอยู่ริมริมถนนน่ะยืนมองอยู่ ผมก็วิ่งเข้าไปในซอย เลี้ยวเข้าไปในซอย แต่เผอิญโชคร้าย
อืมอืม
ซอยตัน
อ้าว ทำไงอะครับทีนี้
ก็ ไอ้พวกที่ตามมาขับรถมอเตอร์ไซค์มานะ
ครับ อืม
เอาอีดาบมาลากพื้นไฟแลบเลย
อืมอืม
สองคันอ่ะมันมันซอยตันระยะทางประมาณประมาณห้าสิบเมตรอ่ะเกือบร้อยเมตรห้าสิบเมตรนะมันประมาณนี้ ประจันหน้าก็อย่างนี้เลย
ครับ
มันหันหน้าตรงมาทางผมข้างมันเป็นซอยตันข้างบนเป็นกำแพง
อืมอืม
ผมไม่มีทางหนีแล้ว
อืม
ก็คือถ้ามันเลี้ยวเข้ามาเนี่ยผมยิงแน่วันนี้ผมจับสองมือเลย
อืม
จับสองมือเลย
ยังเหลือลูกอีกเพียบเลย
ยังเหลืออีกสี่เมตร
ครับ
ผมไปจับสองมืออย่างนี้เลย ถ้ามันเลี้ยวขึ้นมาถ้ามันขับเข้ามาผมยิงแน่นอน
อืม
มันถ้าขับเลี้ยวเข้ามาแล้วผมยิงเลยปั้งปั้ง ยิงเสร็จสองนัด มันก็แถแถแถผมไม่รู้ว่าโดนไม่โดนแต่ว่ามัน ล้อมันแพทเลย
อ่าอ่า
แพทมันแล้วขับไปผมก็ ปีนกำแพงหนีอีก
อ่า
ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยว่าว่าใจถึงว่ายิงแล้วยิงแล้วนั่งรอนะคือผมยิงผมก็หนีอ่ะผมป้องกันตัวผมอ่ะ
ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันชั่วโมงนั้น
ใช่ ผมหนีปีนกำแพงเสร็จปีนกำแพงไปยืนอยู่บนกำแพงอ่ะต้นไม้คนอ่ะ
ครับ อืมอืม
รอดูว่าพวกมันจะมาอีกไหม ไม่มีไม่มีไม่มีคนมาแล้ว คือ
สรุปแล้ววันนั้นเราก็ยังไม่รู้เลยว่าโดนหรือไม่โดน
ผมก็ไม่รู้ว่าโดนไม่โดน โดนไม่โดนไม่รู้แต่ว่ามันไปกันหมดแล้วอ่ะไปเสร็จปุ๊บรถผมก็
ครับ
จอดอยู่กลางถนนน่ะมันร้องอ่ะ
อืม
สัญญาณเตือนมันร้องอ่ะวิบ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  ผมก็เลยโทรศัพท์หาพวกน้องผม
อืม
น้องบอกพี่อยู่ไหนเนี่ยบอกเฮ้ยมารับเองมารับพี่หน่อยเดี๋ยวพี่อยู่บนกำแพงเนี่ยซอยเนี้ยซอยเนี้ยเนี่ย ครับพี่เดี๋ยวผมมารับ
อืม
มันก็เลยขี่รถมารับเราถามพวกมันไปไหนหมดแล้วไปหมดแล้วพี่ไม่มีใครอยู่แล้ว มันขี่มารับผม
อืม
ผมว่าลงมาปึ้มผมว่า มา น้องอ่ะน้องก็มาช่วยผมยกรถเข็นรถถีบรถไปที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ เช้ามาอะไรเงี้ยมันก็น้องมันก็รวมตังค์อ่ะ
อืม
เพราะมันฟันรถผมเละเลย
ไอ้ทางนู้นนะนะฟันรถ
รถ ใช่
ฟันรถฟันรถมอเตอร์ไซค์เรายับเลย
ใช่แต่ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรทั้งนั้น
อืมอืมอืม
น้องผมก็รวมเงินอ่ะ
ไม่เฟี้ยวสมัยนั้นถ้าใครแจ้งความไม่เฟี้ยว
อ่า
นะ
น้องผมก็เลยรวมเงินอ่ะซื้อรถใหม่ให้ผม
อืม อ่าได้รถใหม่เลย
ก็รวมเงินแบบว่ารวมเงินช่วยกันมาซื้อรถใหม่ให้ผม
อืม แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
อ่า ก็
ยังเจอกันอีกไหมครับกับพวกนั้น
ก็ยังเจอแต่ว่าเจอพวกน้องนะแต่พวกมันผมก็ไม่รู้ว่าใคร
อ๋อสรุปแล้ววันนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้ว่าใครทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก็เป็นเรื่องราว
แต่ว่า รอดตายไปได้อะ
อ่าก็คือเป็นครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแต่ถ้าวันนั้นน่ะผมไม่พกปืนไปอ่ะ
ที่ อืม
ผมตายแน่นอน
อืม ครับก็เป็นเรื่องราวของพี่ยอดนะครับพี่ยอดบ้าก็สำหรับใน part นี้เดี๋ยวเราพอไว้เท่านี้ก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวไว้ต่อกัน part หน้า
ได้
ก็เรื่องราวของพี่ยอดบ้านะครับยังไม่หมดนะ
ครับ
ยังมีเล่า เอฟ ซี ฟังอีกเยอะไหม
มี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 เยอะยังยังไม่ถึงไปเรือนจำเลย
อ้าวยังไม่ถึงเรือนจำเลยเดี๋ยวเบรกเรือนจำไว้ก่อนครับสำหรับ part นี้อ่าก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตาม
ครับ
อี พี หน้าด้วยนะครับของพี่ยอดบ้าแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมกบลาดกระบังนะครับแล้วก็ พี่ยอดบ้านะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด
ครับ
subscribe ทางด้านล่างนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอแค่เพียงโอกาสให้กันแค่เพียงโอกาสให้ฉัน โอ้ ให้ฉันได้เริ่มชีวิตใหม่เพราะฉันพร้อมจะกลับไป